สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2556 ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองตะกั่วป่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์นำชุดธารน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทาน พร้อมน้ำดื่มจากมูลนิธิโคคาโคล่าประเทศไทยจำนวน 1,500 ชุด มูลค่า 1,500,000 บาท ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงทราบสถานการณ์และทรงห่วงใยราษฎรในพื้นที่ตลอดเวลาสำหรับจังหวัดพังงามีราษฎรในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้รวม 7 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอเมืองพังงาอำเภอทับปุดตะกั่วป่ากะปงตะกั่วทุ่งเกาะยาวและอำเภอคุระบุรีโดยในอำเภอตะกั่วป่ามีประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น 6 ตำบล 19 หมู่บ้านในจำนวนนี้มีราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าได้รับความเดือดร้อน 2,950 ครอบครัว 8,700 คน ซึ่งก่อนหน้านี้สถานีกาชาดสิรินธรได้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วสำรวจความเสียหายพร้อมนำชุดธารน้ำใจไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลตำตัวบางไทรบางนายศรีและตำบลโคกเคียนแล้วจำนวน 2,050 ชุดอีกทั้งยังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลาสร้างความปลาบปลื้มแก่พระสงฆ์นิกรและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้